ในขณะที่ คนเราอยู่ด้วยกัน อันคนที่ใกล้ชิดกันนี่แหละนะ ที่จะทำให้เรา สุขหรือว่าทุกข์ที่สุด ยิ่งอยู่ใกล้กันมากบางทีก็ อาจจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญ เพราะว่าด้วยความ คุ้นชิน นะด้วยความ เป็นปกตินะ เลยไม่ค่อยให้ความ เลยไม่ค่อยเห็นความสำคัญ เวลาคนใกล้กันทำดีต่อกันนี่ก็เลยไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่ แต่คนอื่นคนไกลทำความดี กับเราบ้างเราจะรู้สึกว่ามันมีคุณค่าเราจะจดจำ เขาได้นะ ในขณะเดียวกันคนที่อยู่ใกล้กันนี่ก็ ทำให้เราทุกข์มาก บางทีเราทำดีกับคนไกลได้นะ แต่ว่าเราทำดีกับคนใกล้นี่ยาก นะ หรือบางทีก็มัน อยู่กันจนคุ้นชินนะนะ อันนี้ก็ต้องเป็น เครื่องที่ให้เราต้องศึกษา โดยเฉพาะสถาบันครอบครัวนะ เป็นสถาบันที่ มีคุณค่า เพราะว่าเป็นสถาบันต้นน้ำ นะของการที่ว่าให้ไปสู่ กลางน้ำหรือว่าปลายน้ำ ต้องเริ่มต้นจากครอบครัว ครอบครัวก็จะมีพ่อมีแม่มีลูกอย่างเงี้ยนะ เติบโตไปลูกก็อาจจะไปเป็นผู้นำครอบครัวต่อไป หรือไม่ก็เป็นผู้นำชุมชนเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนัน นายอำเภอเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างนี้ หรือว่าเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์นะ นี่ก็ เป็นผู้นำ แต่มันก็มาจากสถาบันของครอบครัวนี่แหละอันนี้เป็นจุด เริ่มต้น นะพ่อกับแม่นี่ก็จะทำงาน ทำหน้าที่ของ ตนของตนในคนละรูปแบบ นะเรื่องความเข้มแข็งความอดทนอย่างนี้ก็ มาจากพ่อใช่ไหม เรื่องความ นะ เมตตาเรื่องความ อยู่กับสังคมนะ แม่ก็จะเล่นบท นี้นะ ส่วนของแม่ นั้นทั้งพ่อทั้งแม่นี่จึง เป็นเหมือนกับ สิ่งที่มันหล่อหลวหล่อหลอม รวมใจให้ ลูกเนี่ย ขึ้นรูปมาเหมือนกับเราปั้นดินน้ำมันปั้นดินเหนียวนะ ว่าเราจะปั้นยังไงขึ้นมา เป็นรูปทรงยังไง มีความ อดทนเข้มแข็งหรือว่ามีความอ่อนช้อยอ่อนหวาน มีความ สภาพจิต ที่เป็นดอกไม้หรือว่าเป็นอาวุธนะเนี่ย ถ้า ต่างคนต่างช่วยกันปั้นช่วยกันแต่งเติมขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้ รูปปั้นที่ปั้นขึ้นมาเนี่ยมันงดงามมีคุณค่า เราเห็นพระพุทธรูปนะเราจะมองบางที ว่าพระพุทธรูปนี้มีแต่พระเดชนะ พระพุทธรูปนี้มีแต่พระคุณอย่างนี้หรือว่าบางองค์ก็มีทั้งพระเดชพระคุณเราจะเห็น ในความเมตตาหรือว่าในตัวบุคคลบุคคลหนึ่งก็ตามในตัวผู้นำอย่างเงี้ย เราจะเห็นทั้งความมีพระเดชแล้วก็มีพระคุณ พระเดชก็คือใช้อำนาจนะใช้อำนาจ พระคุณก็ใช้ความเมตตาอย่างนี้นะ ในความเมตตาเนี่ย ทั้งพระเดชและพระคุณนี่ที่จริงก็ควรมีด้วยกันทั้งสอง สองอย่าง ถ้าเมตตามาก ไป เมตตาเกินประมาณเนี่ยอันธพาลก็ครองเมือง คนก็ย่ามใจ แต่ถ้าใช้พระเดชมากไปอย่างนี้ก็กลายเป็น เผด็จการกลายเป็น คนที่ไม่มีความสุขคนที่อยู่รอบข้างก็จะคอยหวาดระแวงไปด้วย ดังนั้นการมีทั้งพระเดชพระคุณเนี่ยมันก็จึงเป็นสิ่งที่ควรมีในตัวบุคคลบุคคลหนึ่ง นะ ซึ่งสถาบันครอบครัวนี่จึงถือว่าเป็นสถาบันที่ มีคุณค่าเป็นจุดเริ่มต้นอย่างว่านั่นแหละ ทีนี้บางกรณีบางครอบครัวพ่อแม่ก็อาจจะไม่อยู่ด้วยกัน บางทีก็ ล้มหายตายจากไปก่อนนะ บางทีก็ หย่าร้างกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างนี้แต่ว่าด้วยพันธะ ที่มีบุตรร่วมกันก็อาจจะต้องดูแลครอบครัวนั้นๆนะนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยลูกที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่นนะ มันก็จะทำให้ เรื่องการพูดคุยต่างๆนี่ก็ เป็นเรื่องที่ต้องละเอียดอ่อนมากยิ่งขึ้นนะนะ แต่มารู้จักครอบครัวครอบครัวหนึ่งเป็นญาติของตัวเองนี่แหละคุณแม่เป็นครู คุณพ่อนี่เป็นตำรวจนะนะ ลูกชายนี่ โดยมากก็จะพอชอบพูดกับแม่นะอยู่กับแม่อ้อนแม่ได้นะ แต่ว่าบางทีแม่นี่ในความเป็นครูนี่ ในจิตวิญญาณของความเป็นครูมีมากบางที บางทีก็ทำให้การบอกการสอนหรือว่าการ แนะนำตักเตือนกล่าวว่าเตือนอย่างนี้ ก็อาจจะมีความเป็นครูมาบ้างนะ ซึ่งก็ทำให้ลูกชายนี่บางทีก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นหัวเลี้ยวหัวต่อนี่อาจจะไม่อยากฟังเท่าไหร่เพราะว่าแม่นี่บ่น ไปอยู่กับแม่แล้วนี่แม่ก็บ่นแม่ชอบที่จะ ใช้บังคับข้อกฎเกณฑ์อะไรต่างๆอย่างนี้นะ ทำให้เครียดขึ้นมาแม่นี่เครียดเครียดกับลูกชายว่าทำไม ลูกชายนี่ถึง มันเป็นอย่างนี้นะทำไมถึงไม่ค่อยเชื่อฟังเลยนะเกิดความเครียดขึ้นมา อย่างนี้เครียดขึ้นมาอย่างนี้พ่อนี่ที่เป็นตำรวจนี่ก็ต้องทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งแล้วทีนี้ นะแทนที่จะให้แม่ทำพ่อก็ต้องเป็นคนทำแทนนะ ก็ต้องคอยพูดคุยปรับความเข้าใจกัน นะเอาไปเอามาบางทีนี่ลูกนี่ก็เลยสนิทกับพ่อมากกว่า ลูกชายนี่สนิทกับพ่อมากกว่านะเพราะว่าพ่อต้อง เดินทางเป็นตำรวจต้องเดินทางไกลนะไปทำงาน กลับมาพบเจอกันอาทิตย์ละครั้งอย่างนี้ ลูกกว่าจะเข้าม.ปลายก็เข้ามหาลัยได้ เขาก็มีความคิดเป็นของเขาอะนะ นะเราก็ต้องให้สิทธิให้เสรีภาพในการ เลี้ยงดูมันนี้เราต้องเข้าใจนะว่าความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ความที่ทุกข์ที่สุดก็คือกับลูกนี่แหละ เราจะทุกข์หรือว่าจะมีความสุขที่สุดก็คือกับลูกของเรานี่แหละนะ ยิ่งตาเราบอกไม่ได้นี่ นะพ่อเป็นครูแม่เป็นครูแล้วด้วยซ้ำนี่ก็ก็ยิ่งทุกข์มากนะ อีกครอบครัวหนึ่งเหมือนกันนะพ่อเป็นครูแม่เป็นครูเหมือนกัน นะลูกก็เรียนมหาลัยอยู่ปี สามละปีสองปีสามละ อันนี้เกรดตกนะเกรดตกลูกก็เครียด นะพอลูกเครียดแล้วนี่พ่อแม่ก็เลยพลอยเครียดไปด้วย นะอันนี้ก็ทำให้ ต้องค่อยๆปรับกันนะปรับแก้ นะช่วยเหลือทางด้านจิตใจกันกายภาพไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอก นะเรื่องการส่งเสียเลี้ยงดูต่างๆนะ แต่ว่าเรื่องจิตใจนี่ก็ต้อง บางที ความเป็น ครูนี่สอนลูกคนอื่นได้ถ้าสอนลูกตัวเองไม่ได้จะรู้สึกทุกข์มากนะ โดยที่ว่าสิ่งที่เราแบกเอาไว้ ว่าต้องได้ต้องได้อย่างนี้นะ สอนลูกคนอื่นนี่สอนสอนได้ แต่พูดกับลูกตัวเองนี่บางทีมันพูดยากด้วยความอยู่ด้วยกันนี่แหละด้วยความคุ้นชิน ความคุ้นชินที่ต้องทำให้ลูกเป็นประจำอยู่ด้วยกันนะทำให้เกิดความ เกิดความชินชา มันชินจนมันชา นะถ้าไม่เป็นสมดังหวังแล้วก็จะเกิดกลายเป็นความทุกข์ขึ้นมานะ อันนี้นี่ว่าจึงต้องพูดคุยกัน นี่ถ้าจะถามว่าเราจะพูดยังไงกับลูกที่เป็น teenager เป็น วัยรุ่นอย่างนี้นี่ อันนี้เราใช้ภาษาอะไรพูดนะ ใช้ภาษา ของความเป็น ผู้นำใช้ภาษาของความเป็น ครูใช้ภาษาของความเป็น ตำรวจเป็นศิลปินเหรอที่จริงเราใช้ภาษาของความเป็น เห็นอกเห็นใจความเป็นพ่อความเป็นแม่จิตวิญญาณนี่แหละ นะคือเราทำหน้าที่ของเราให้มันดี นะเรา ต้องเข้าใจว่าเออในช่วงวัยรุ่นเราก็เคยผ่านมันมานะในช่วงที่ อย่างนี้นี่เขาจะไม่ค่อยอยากฟังใคร เขาจะมีความคิดเป็นของเขานะบางทีก็ติดอยู่กับเพื่อนบ้างบางทีก็ แต่เด็กเริ่มทำงานได้ก็ติดอยู่กับงานอาจจะเกิดความมั่นอกมั่นใจ เกิดความร้อนแรงวูบวาบขึ้นมานะไฟแรงว่างั้นเถอะ นะฮอร์โมนพุ่งพล่านอย่างนี้ ก็อาจจะ ค่อยเขวไปบ้างนะ เราก็ต้องทำใจนะ เมื่อวานมีอยู่ ท่านหนึ่งนะโทรมาตอนเย็นละ นะว่าอยากจะให้ช่วยสอนภาษาอังกฤษให้ นะว่าอยากจะไปพูดกับลูกนะเพราะเป็นครอบครัวอินเตอร์นะ เป็นคนไทยนี่แหละแต่ว่าพูดภาษาอังกฤษกัน ก็เลยอยากจะได้ภาษาธรรมะนะที่ ไปใช้นะกับเด็กไปพูดกับเด็ก เพราะว่าพูดภาษาไทยบางทีก็ไม่เข้าใจ ถ้าเป็นเรื่องศัพท์ธรรมะนี่ นะไม่กระดิกเลยอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ลูกอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะนะอยู่ในช่วงวัยรุ่น นะเป็น ครอบครัวที่ มีชื่อเสียงอยู่พอสมควรนะนะ ทำให้ความกดดันต่างๆเรื่องงานเรื่อง สังคมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ทำให้มันความทุกข์เนี่ยมัน มากกว่าบุคคลอื่นบุคคลธรรมดาเขานะ แล้วก็ ที่จริงเนี่ยเราใช้ภาษาใจพูดกัน นะแม้ว่าจะ พูดกัน ไม่ได้แต่ว่าก็ มันต้อง ค่อยๆเปลี่ยนไปสิ่งเหล่านี้เราเปิดอกคุยกันนะ ว่าเออ เอาความรักความหวังดีความปรารถนานั่นแหละ ที่จะที่เราจะมอบให้เขา เราไม่ต้องถามว่าเราจะ พูดยังไง แต่สิ่งที่เราควรทำก็คือ เราใช้ใจของเรา ในการบอกสอนความหวังความปรารถนาดี เพราะอะไรเพราะว่าใจที่มันตั้งไว้ดีแล้วเนี่ย ในปรารถนาเมตตาจิตที่มันตั้งไว้ดีแล้วเนี่ย เขารับรู้ได้นะ อย่าว่าแต่กับคนเลย นะอาจารย์ดอกเตอร์อาจองค์ นะที่ว่าท่านไปทำงานที่นาซานะ นะท่านทดลองให้เด็กเนี่ยแผ่เมตตาให้ต้นไม้ นะแผ่เมตตาให้ต้นไม้ทุกวันทุกวัน กับอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่แผ่เมตตาเลย ปรากฏว่ากลุ่มต้นไม้ที่แผ่เมตตาให้สวยงาม นะสวยงามออกดอก ออกดอกบานสะพรั่งอีกกลุ่มหนึ่งนี่ไม่มีดอกไม่มีผลอะไรเลย นะ ทีนี้มีลูกศิษย์ของท่านอยู่คนหนึ่ง นะ ไปสาปแช่งต้นไม้ นะนั่งสาปแช่งต้นไม้อยู่ตรงนั้นแหละใช้เวลาอยู่ สองสาม ชั่วโมงนะ ปรากฏว่าต้นไม้ที่สาปแช่งนั้นน่ะตายเหี่ยวตายลงต่อหน้าต่อตาเลย นี่คือพลังของจิตนะ ภายหลังก็เอามาสารภาพว่าไปทำอย่างนี้มา ตัวเองก็ป่วยด้วยนะ คนที่ไปนั่งสาปแช่งต้นไม้เนี่ยก็ป่วยด้วยต้นไม้น่ะตายไปแล้ว นะก็เลยมาพูดให้อาจารย์ดอกเตอร์อาดงชุมสายฟังนะ นี่คือพลังของเมตตานะพลังของจิตนะที่มันบริสุทธิ์นั่นแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วนี่ยิ่งเราเป็นพ่อลูกกันนี่ไม่ต้องเติมแต่งอะไรเลยฮะ นะใช้ความรักความปรารถนาดี ใช้ภาษาใจพูดไม่ได้ใช้ภาษาอื่น นะแต่ก็โอเคละภาษาอื่นมันก็อาจจะมี technical term อันนั้นก็ค่อยว่ากันมันเรียนไม่ยากหรอก เรื่องภาษาอื่นแต่ว่าเรื่องภาษาใจเนี่ยในจิตวิญญาณ ของความเป็นพ่อของความเป็นแม่เนี่ย เราก็ทำหน้าที่ของเราให้มันเต็มที่ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือ เราเลี้ยงกายเขานะเราเลี้ยงกายเขา ส่วนจิตวิญญาณนั้นเป็นเรื่องที่เราบังคับควบคุมไม่ได้ อย่างอาหารทางด้านร่างกายเนี่ยเราจะให้เขาเติบโตแข็งแรงอะไรเราสามารถป้อนหาวัตถุดิบได้ ต้องมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตมีวิตามิน มีเกลือแร่มีไขมันให้ครบห้าหมู่นี่ เราสามารถไป หาซื้อตามท้องตลาด เราสามารถที่จะจัดสรรให้เขาได้ แต่เรื่องอาหารใจนี่แหละอาหารใจนี่เราสร้างสิ่งแวดล้อมให้เขา นะสร้างความรักความอบอุ่นนะพูดคุยกัน นะมันพูดคุยกัน นะบางทีเด็กผู้ชายอะเนาะ เวลาโทรจี้จิกบ่อยๆบางทีก็น่ารำคาญบางที นะแม้กระทั่งว่าเออส่งไลน์ไปไม่อ่านทักเฟซ Messenger ไปไม่ตอบอะไรอย่างเนี้ย อันนี้ก็ต้องเข้าใจบางที คนที่มีอารมณ์เป็นโลกส่วนตัวอยู่ใน หมกมุ่นอยู่กับงานเหล่านี้นะ เขาอาจจะไม่ต้องการสิ่งเหล่านั้นเขาอาจจะอยู่กับตัวเองอย่างนี้ นะอยู่กับตัวเองได้คิดทบทวนต่างๆนะ แต่ก็รู้แหละว่าเออบางทีถ้า อยู่กับตัวเองมากเกินไปมันก็อาจจะพลาดได้ อาจจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ บางทีต้องคอยปั้นหน้ายิ้มอย่างเงี้ยนะ อันนี้นี่ก็พอเข้าใจได้นะ แต่ว่าการที่ ในความรักความเมตตาความปรารถนาดีนั่นแหละที่ เราได้มอบที่เราได้หวังที่เราได้ทำลงไปนะ มันกลายเป็นสิ่งที่ คนที่ เราหวังเราปรารถนาดีนั้นนะเขายอมรับได้เขารับรู้ได้นะ อันนี้คือหน้าที่นะจิตวิญญาณนี่เราแค่สร้างเหตุนะ สร้างเหตุเหมือนกันนะว่าเรา ทำหน้าที่ของพ่อของแม่ให้ดีแล้วนะอย่างเช่นอะไรบ้างล่ะ อย่างเช่นว่าเอาหน้าที่ของพ่อแม่ก็เลี้ยงดูบุตรนะ ให้การศึกษาให้การอบรมสั่งสอนแนะนำ เนี่ยพุทธเจ้าตรัสไว้นะ แล้วก็แนะนำในทำในทางที่ดี ห้ามไม่ให้ทำชั่ว แล้วก็ มอบสมบัติให้ตามกาลอันสมควรอย่างนี้ อันนี้คือนี่แหละห้ามไม่ให้ทำชั่วให้ทำความดีอย่างนี้หมายความว่าไงหมายความว่า เราก็ทำหน้าที่ของเรานะเต็มที่แล้วนะ เราได้พูดได้บอกได้กล่าวแล้วอย่างเงี้ยความรักความปรารถนาดี ในคุณธรรมของความเป็นผู้ใหญ่ก็เหมือนกันแล้วก็ต้องมีพรหมวิหารด้วยคืออะไรคือความ เมตตา กรุณามุทิตาแล้วก็อุเบกขานะโดยมากเรามีแต่เมตตากรุณากัน แต่ว่าความที่อุเบกขาข้อสุดท้ายนี่เราไปไม่ค่อยถึงกันนะ เราก็ต้องฝึกนะฝึกที่จะมุทิตาทำจิตให้มันอ่อนโยนก่อน มุทิตาคือ พอยินดีกับคนอื่นเขาได้ดี เราฝึกที่จะยินดีกับเขาบ่อยๆเขาประสบความสำเร็จเขาได้งานใหม่เขาได้โบนัสเขา ได้รางวัลอะไรต่างๆเราก็ มุทิตาจิต ก็คือทำจิตยินดีร่าเริงกับเขาเบิกบานกับเขายินดีกับเขาเนี่ย และสุดท้ายมันก็จะไปถึงความที่เป็นอุเบกขา ความที่มันเป็นกลางกับอารมณ์ ว่ามันไม่ไปแบกความทุกข์เอาไว้ ไม่ไปแบกหัวโขนของความเป็นพ่อเป็นแม่เอาไว้อย่างเนี้ยแต่ว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีแล้วอย่างนี้นะ มีบางครอบครัวนะลูกติดเหล้าติดยาเนี่ย นะพ่อแม่ก็ทุกข์มากนะทำทุกอย่างเลย นะทำทุกอย่างเลย จนว่าแม่เนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเอาไปสายมูอะไรก็เอาก็ไป นะพาลูกไปสาบานออกเหล้าอย่างเงี้ยนะก็พาไป หาเงินค่ารถไปพาลูกไป หอบหิ้วจูงกันไปอย่างนี้นะ ก็ไปเออถ้ามันก็ดีขึ้นมานะครอบครัวที่มันถูกทางมันก็ดีขึ้นมาเราทำหน้าที่พยายามอย่างเต็มที่แล้ว แล้วถ้ามันไม่ดีขึ้นมาล่ะไม่ดีขึ้นมาก็ ก็ต้องรักษาใจตัวเองละนะ ในความอุเบกขาธรรมเนี่ยเราก็ต้องมีอย่างนี้ เราไม่สามารถที่จะ ไป เสกใครได้นี่ ไม่สามารถที่จะช่วยใครได้ แต่ว่าก็ได้สร้างเหตุอย่างเต็มที่แล้วอย่างนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน ดังนั้นการที่พูดคุยกันความที่ ปรับความเข้าใจกันมีปัญหาอะไรนะเปิดอกเปิดใจคุยกัน แล้วก็ใช้ความเมตตาใช้ขันติธรรม ในการที่เราได้ทำหน้าที่นะปลูกจิตวิญญาณนะ ให้จิตวิญญาณให้จิตให้ใจไปในความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย มัน เป็นทั้งศาสตร์แล้วก็ศิลป์นะ มันบอกกันไม่ได้บางที เราต้องพูดอะไรคำไหน เหตุการณ์อะไรต่างๆอยู่ที่ประสบการณ์โดยตรงของพวกเราเลย อยู่ที่ประสบการณ์ที่เราได้รับมาเลย นะเพราะฉะนั้นนั่นแหละนะสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือใช้ใจใช้ใจ ในการทำหน้าที่บอกกล่าว ที่เราจะต้องได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันเพราะว่ามันเริ่มต้นจากสถาบันเนี้ย สถาบันครอบครัวนี่แหละก็จะทำให้ ถ้าเขาผ่านช่วงเวลาห้วงจุดนี้ไปได้เราก็จะโล่งใจเลยแหละทีนี้ นะช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออย่างนี้ไปได้ ก็แค่เออให้เขารู้จักคิดเขาคิดได้เขาไม่ทุกข์ไม่จมเครียดกับ ความคิดของเขานะ ก็จะทำให้ มันผ่านช่วงนี้ไปได้แต่ว่ามันก็หนักหน่อยกว่าที่มันจะผ่านไป อันนี้ก็ต้องค่อยๆประคับประคองกันไปนะ อันนี้ต้องมีความอดทนเยอะๆมีจิตวิญญาณ มีความเมตตานุเคราะห์ต่อกัน บางทีเราอาจจะเหน็ดเหนื่อยนั่นแหละแต่ว่าก็ต้องทำ นะทำหน้าที่ของตนเองให้มันดีที่สุด พอเราตั้งใจแล้วเราจะไม่ต้องเสียใจในภายหลัง ว่าเราไม่ได้ทำว่าเราไม่ได้ นะ ทำหน้าที่ของตัวเองโดยสมบูรณ์อย่างนี้ขึ้นมา นั่นแหละดังนั้นเราก็ต้องฝึกฝนตัวเองให้มันดีก่อนวางใจของเราก่อน เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต้องมีในใจให้พร้อมก่อน และนอกจากนั้นก่อนนั่นแหละใช้ภาษาใจคุยกัน นะก็ฝากเราเอาไว้นะ นะเราสวดมนต์ทำวัดกัน